สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนนั้นบ่ายๆเนาะจ้ะ จากสาวอุบลคนเดชอุดมคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ่ค่อยแดดจ้ะ ก็เลยย้ายต้นกล้าเนาะจ้ะ ย้ายต้นกล้า กรีนโอ๊ก แต่อันนี้เป็นเป็นเรดโอ๊กเด้อจ้ะ ย้ายไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็งามแล้วเนาะจ้ะ ปนกันกับอัน พริก พันพริก ตัวนี้เรดโอ๊ก อันนี้มินิคอสแดง ย้ายออกจากนี้จ้ะเรดโอ๊ก อันนี้จะเป็นผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะต้นกล้าผักกาดขาว นี่ม้วนย้ายมาแน่เนาะจ้ะเนาะ เรดโอ๊กก็ย้ายมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ มินิคอสแดงเนาะจ้ะ กรีนโคลอเนาะจ้ะ อันในวงล้อยางรถยนต์น่ะก็จะเป็นผักกาดหินหน่อยเนาะจ้ะ นี่ก็ผักบัวเฮาก็มีหลายอยู่เนาะจ้ะนี่ก็ผักคะน้าก็ย้ายต้นกล้ามา มินิคอสเขียวจ้ะนี่ย้ายต้นกล้ามาก็ติดแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ใหญ่ คะน้า คะน้าพันธุ์ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผักบัวผักแป้นเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักชีจีนผักชีหอมเฮาเนาะจ้ะนี่อันนี้ที่เฮ็ดคลิปไปมื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ย้ายต้นกล้ามินิคอส กรีนมินิคอสมินิคอส มินิคอสเขียว ฝั่งนี้จะเป็นต้นกล้าพริกเนาะจ้ะเนาะในกะละมังเนาะจ้ะ สองสายพันธุ์เด้อจ้ะมันมี พริก พริกกะเหรี่ยงแล้วกับพริกอันนั้น มีพริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ เฮาก็วางกระถางผักอยู่ใต้อะ ห่มหมักฮุงเนาะจ้ะใต้ร่มมะละกอเนาะจะได้เป็นแดด มีแดดมีโฮมลำไรเนาะจ้ะบ่บ่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บ่ บ่โฮมร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ อันนี้ผักกาดแก้วผักสลัดไทยเฮาเนาะจ้ะของไทยเฮาเด้อจ้ะเนี่ย นี่มีคอดแดงเนาะจ้ะเนี่ยใหญ่ต้นกล้ามาใส่ในบงบ่อปูนซีเมนต์ข้างหนึ่งก็สิเป็นอันผักสลัดไทยเฮา อันนี้ก็สิเป็น กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะ นี่จะเฮาใหญ่บาง ใหญ่แล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ อันนั้นกรีนโอ๊กผักกรีนโอ๊กเนาะจ้ะ กับผักมินิคอดแดง มีผักกาดหิน มีผักบุ้งจ้ะปลูกในกะละมังเนาะจ้ะเนาะ หว่านในกะละมัง นี่จ้ะ ผักต่างสายหรือว่าผักขึ้นสาย อันนี้ก็มี มินิคอดเขียวเนาะจ้ะ ที่เหลือต้นกล้ามันใหญ่บ่ทันหมดเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยใหญ่ใส่อีกรอบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไดโนเคลเด้อจ้ะนี่คะน้าเมืองนอกเนาะจ้ะคะน้าทางยุโรป ไดโนเคลกันนี่คืออัน กรีนโอ๊กเนาะจ้ะนี่ มาสั่งเมล็ดจากเพจอันขายเมล็ดพันธุ์ผักเนาะจ้ะอันนี้กินหมดแล้วจ้ะนี่ตากแดดไว้ ตากดินไว้เนาะจ้ะ คะน้าฮ่องกงเอ้ยบ่แม่น <laughs> ขอโทษจ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะนี่กินหมดแล้ว ตากดินไว้ก่อนยังสิหว่านใหม่อีก อันนี้คืออีหยังเนาะนี่เนาะสลัดหยังเนาะนี่เนาะ สลัดอีหยังโอ้ กรีนโครอตัวนี้กรีนโครอ สลัดยุโรปเนาะจ้ะ นี่ก็บะเขือเนาะจ้ะนี่ เขือกรอบเนาะจ้ะดกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นเนาะ ดอกมันก็หลายๆเนาะจ้ะ เป็นแสงเนาะจ้ะ นี่บักทั่วปีเป็นเป็นดอกนะจ๊ะพี่น้อง ปลูกน้ำเลาะหนทางนะจ๊ะ ออกดอกแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็ทางผู้ผู้กินหมากเนาะจ้ะนี่ นี่ นี่ก็ผู้กินหมากปลูกแซมไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วเนาะ ปลูกไปมั่วๆจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มีไม้ดอกไม้ประดับ ทั้งของกินอันนี้ต้นกล้าบักเขือเนาะจ้ะ บักทั่วปี นี่ก็อันดอกอัญชันเนาะจ้ะดอกตูมมัน เก็บดอกมันไปตากแดดเนาะตากแดดไว้ถ้าไปขายเนาะจ้ะ ดอกไม้จ้ะงามงาม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมก็ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ถ้าเขามาเนาะจ้ะถ้าผู้ที่ทางบ่ทันกดติดตามเนาะจ้ะพี่น้อง ในเพจสาวอุบลคนเดชอุดมกับชื่อช่อง YouTube ก็ สาวอุบลคนเดชอุดมคือกันชื่อเดียวกันเนาะจ้ะ กดติดตามให้ทั้งเพจแล้วก็อันทั้งช่อง YouTube เด้อจ้ะพี่น้องจ้าสุดท้ายนี้ก็ขอพระเยซูคริสต์ ทรงอวยพระพรพี่น้องเราทุกคนเด้อจ้าจังค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า